อ่าสืบเอ่อก็สืบเนื่องจากว่านโยบายการใช้ถุงสีฟ้าก็ทำมานานแล้ว แล้วก็เห็นว่าอ่ามันมีความสะอาดตามที่ปลัดย้ายมาหนึ่งกรกฎาคมหกสามเนาะก็ไม่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรผู้ผู้นำชุมชนในวันนี้ก็ก็เลย เชิญมาประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจกันว่าท่านมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับถุงขยะถุงสีฟ้าเนี่ย อ่าว่าว่ามันเป็นปัญหายังไงบ้างนะคะ ผู้นำชุมชนก็เสนอนะคะก็ก็ดีอยู่ค่ะเป็นการอ่าลดปริมาณขยะในการกำจัดเองลดงบประมาณของเทศบาลในการแก้ปัญหาในคราวนั้นนะคะจากงบประมาณสองล้านแปดเห็นว่าเหลือล้านแปดนะคะแล้วก็จากผู้นำบอกว่าชาวบ้านเขาขอว่าดีอยู่แต่ว่าขอให้ลดราคาถุงขยะสีฟ้านะคะให้ลดลงได้ไหมปลัดก็รับรับอ่า ปัญหานะคะตรงจุดเนี้ยเพื่อไปนำเสนอผู้บริหารใหม่ ก็เลยเอ่อเอ่อผู้นำชุมชนก็เลยขอมติว่าอยากให้ปลัดถามมติว่าให้ใช้ถุงสีฟ้าไปก่อนไหมค่อยรอรอผู้บริหารใหม่หรือนายกใหม่นะคะเพื่อจะได้ท่านมีนโยบายยังไงต่อในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ ท่านก็เห็นเห็นด้วยกรรมการเอ่อผู้นำชุมชนทั้ง ยี่สิบเจ็ด ชุมชนก็เห็นด้วยค่ะก็ก็ยกมือว่าใช้ไปในในส่วนของคนอ่าของกาดที่ว่าจะใช้ถุงดำแต่ว่าเอ่อผอสาธารณสุขก็จะจัดเก็บตามปริมาณขยะที่จัดเก็บอย่างเงี้ยค่ะส่วนโรงเรียนหรือวัดหรือขยะที่มันมีปริมาณมากอะค่ะก็จะเก็บตามลูกบาศก์ตามน้ำหนักของขยะไปในค่าเป็นค่าธรรมเนียมของการจัดเก็บขยะอย่างเงี้ยค่ะ
มติอย่างนั้นมีไหม
ครั้งแรกครั้งแรกมีมติไหมที่เพิ่นถาม
อ๋อ คือเราเราประชุมระหว่างอ่าผู้นำเราจะให้สิทธิ์ผู้นำแต่ละบ้านเปิ้นไปจัดการกันเอง
ใช่ไหมคะ ถุงสีฟ้า
นะครับบ่ใช่ว่าเราเราลงไปประชุมมันมันมันบ่ตามหลักนะครับ ก็เลยว่าประชุมในส่วนใหญ่ว่าให้ผู้นำชุมชนนะครับเราให้นโยบายว่าท่านจะเอาก่อถ้าท่านบ่เอาไปถามเจ้าบ้านเองเนาะถ้าเจ้าบ้านบ่เอาเราก็บ่จำเป็นต้องทำละนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำมาสามปีแล้ว
ครับ
นะครับ ปัญหายังก็บ่มีเพิ่งมาเกิดเมื่อปีนี้เอง นะครับ
อ่า ทำ ข้อ เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัทเอกชนกับกับผู้นำชุมชนหรือว่าเทศบาลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยครับ
อ๋อเขาเขาเป็นผู้แนะนำเฉยๆแต่ว่า เอ็ม โอ ยู จะเป็นระหว่างของ อ่าผู้นำชุมชนกับอ่าเอกชน
แล้วรถที่ใช้ขนถ่ายขยะ ใช้รถของเอกชนหรือเทศบาลครับ
อ๋อจัดเก็บนี่เป็นหน้าที่ของเรากะเขาเก็บเขาเก็บขยะคือว่าเขาจะให้เอกชนเปิ้นไปกำจัด งงเหรอครับ
ก็ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจอยู่แต่ทีนี้ว่า
ครับ อ่า
อ่าเอกชน กับชุมชนกับ
เอกเอกชนนี่จะจะรับเหมาจากเทศบาลในการกำจัดขยะ
ไม่ใช่ถุงเฉพาะถุง
ครับ
เนาะแต่เรามีหน้าที่เก็บขยะจากชุมชนมาให้เอกชนไป
ครับก็ไม่มีถุงสีฟ้าก็ไม่เก็บตอนนั้น
ครับ เก็บเก็บหมดครับ เราไม่ได้บอกว่าเราไม่เก็บ